นี่คะพี่น่าจับนกสิ นกมาแล้วกุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊กเวลาที่เรากำลังเล่นกันอยู่ค่ะ น้องมีนากำลังเริ่มเรียนรู้เงานี่เห็นไหม ดึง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  <laughs> เด็กเริ่มสังเกตนะคะนี่เห็นไหมสังเกตมือหมามาแล้วก็อยู่ที่เงา อันนี้นะคะวิธีเล่นง่ายๆเนาะสมัยเด็กๆใครๆก็เล่นกันนะคะมันจะเป็นการ เล่นกับเงาทำมือเป็นรูปนก นะคะนี่ มีหน้าจับนกแล้วจับนก ดึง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  เด็กๆก็จะใช้กระตุ้นพัฒนาการสมองจากการสังเกตนะคะแล้วก็ รู้ว่าวัตถุมีเงาตกกระทบมาจากมืออย่างนี้นะลูกเขาก็จะสังเกตเนี่ยนะคะ ดึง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  มีหน้าจับนกแล้วจับนก จับนก <laughs> เนี่ยเขากำลังเริ่มเรียนรู้ เอ๊ะ ตกกระทบมาได้ไงนะ ดึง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  เนี่ยจับนกแล้วดึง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  เล่นง่ายๆนะคะบางครั้งการกระตุ้นพัฒนาการ ของลูกน้อยไม่จำเป็นจะต้องเป็นของเล่นราคาแพงนะคะ จริงๆแล้วของเล่นที่ดีที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะที่ให้เวลากับลูกนะคะเล่นกับลูกนั่นเองเด็กๆเขาจะ ได้รับความรักความอบอุ่นนะคะนี่ ดึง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 จับนกจับนกไอ้ดีพี่ด้ากินนกเหรอ เอ๊ะเฮ้ย เอ้ย อะไรนะ ดึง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  ดึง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 ไม่น่าจับนกแล้ว ไปไหนแล้วเฮ้ยดึงดึงเอ้ย เฮ้ย ไหนดูสิ ไปไหนแล้วเฮ้ย ไหน ดึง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  ดึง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 อ่ะพี่จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้ไหมคะ จับได้ไหม <laughs> อันนี้นะตัวอย่างง่ายๆนะคะ นะอาจจะเล่นทำมือเป็นรูปนกบินอะไรไปนะคะเด็กๆก็จะได้จินตนาการไปด้วยเนาะ โอเค มีหน้ารีวิวไปก่อนบ๊ายบาย